สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 18 ของเดือน มิถุนายน 2563 พี่อ้อยก็ออกมาวันนี้ก็สบายๆนะคะ เมื่อวานไปหาหมอค่ะ ตรวจสุขภาพนะคะ เช็คร่างกายประจำปี ก็เป็นเบาหวานความดันก็ลดลงเยอะเลยค่ะ ทุกอย่างก็คุณหมอก็บอกว่าโอเคนะ ปกติ นะ แต่จะต้องเลือกที่จะทานอาหารนะคะ อาหารอะไรที่มีไขมันหรือหวานๆแล้วก็ควรจะเพลาๆไว้บ้าง คือลดลงมาบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่คุณหมอเขาเตือนก็เพราะว่าอยากจะให้เราหาย ไม่อยากจะให้เราไปหาบ่อยๆ คุณหมอก็ไม่ชอบให้เราไปหาบ่อยๆหรอกนะ แต่วันนี้ก็อยู่บ้านแล้วค่ะนะ ดูดวงค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆก็จะมีมา2คนนะคะ วันนี้นะคะ ตอนช่วงบ่ายๆนัดกันไว้แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ก็ว่างอยู่สบายๆนะคะ ก็ออกมาเดินสูดอากาศบ้างค่ะ แต่งหน้าแต่ว่าต้องเปลี่ยนชุดนะคะ เพราะว่าดูดวงไม่ใช่ใช้ชุดแบบนี้ วันนี้ก็นุ่งชุดสบายๆนะคะ รีแลกซ์ ตามสบายตามอำเภอใจของเรานะคะ ส่วนชุดที่จะดูดวงนะก็ต้องมิดชิดค่ะนะคะ ใส่ชุด จะเป็นโทนสีดำซะมากกว่านะคะ เป็นโทนสีดำหรืออาจจะเป็นลายพลิ้วๆดำๆอะไรนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้สบายๆค่ะ ทำตัวสบายๆ ทานยาแล้วนะ คุณหมอก็บอกว่าต้องทานยานะคะ ทานข้าวเสร็จต้องทานยา เราก็โอเคนะ รักสุขภาพก็ต้องทานยานะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดา ชีวิตคนเรานั้นน่ะนะคะ ต้องรักษาสุขภาพ อายุ 60 ขึ้นไปเนี่ย เร็วกว่าโรคภัยไข้เจ็บมันมาวิ่งมาแล้วค่ะนะคะ เบียดเบียนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะนะคะ เราก็ต้องทำใจมันนะ อะไรที่ ทำได้ช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ช่วยเหลือตัวเอง เราอย่าไปคิดแบบนั้นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะนะคะ พี่อ้อยก็มาแบบสบายๆ สไตล์มายุรานะคะ นี่ค่ะกระโปรงยาวค่ะ บางทีก็อยู่บ้านร้อนๆค่ะ อยากจะใส่ชุดอะไรที่ลำลองสบายๆ พี่อ้อยก็ทำไปนะ ดีกว่าจะปล่อยวันเวลาให้มันล่วงเลยไป พี่อ้อยพูดมาก็ไร้สาระค่ะนะ ไม่มีอะไร คลิปของพี่เนี่ย ไม่ค่อยจะโดนใจสักเท่าไหร่หรอก แต่พี่ก็ ทำของพี่ไปเรื่อยๆนะคะ คือนึกอะไรได้ก็อยากทำก็ทำไปนะ ไม่มีอะไร มันไร้สาระจริงๆค่ะ แต่จะไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปค่ะหายใจทิ้งโดยที่เราไม่เก็บข้อมูลอะไรไว้เลยในแต่ละวันเนี่ยมันไม่ใช่นะพี่อ้อยต้องชอบทำ ทำวันไหนได้ก็ทำค่ะทำไปเถอะนะ มันมีอะไรให้ทำก็ทำไป เมื่อวานไปหาหมอตั้งแต่เช้าถึงที่โรงพยาบาล6 โมงนะคะ ได้ตรวจมาก็ตอน10 โมงเช้าถึง11 โมงนะคะ แล้วก็จากนั้นก็แวะไปรษณีย์แล้วก็ส่งน้ำหอมให้ลูกค้า นะส่งกราฟชีวิตให้ลูกค้าเมื่อวานนี้เป็นวันที่17ของเดือนมิถุนายน 2563 นะคะ ก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ ภารกิจเรียบร้อยค่ะวันนี้ก็ว่างๆค่ะช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้านี่รีแลกซ์มากเลยว่างๆทำตัวว่างๆสบายๆ ไม่ซีเรียส ช่วงบ่ายก็จะมีงานทำช่วงบ่ายก็มีงานรอรับเราอยู่แล้ว ก็ดูดวงไป2 คนนะคะนี่ค่ะ อาชีพของพี่ก็3 อย่างนะคะตอนนี้ ยืนหยัดก็ยืนหลักก็ดูดวงนะทำสเต็กนะส่งเดลิเวอรี่ ส่งทุกวัน แล้วก็ทำน้ำหอมขายนะคะ พี่อ้อยก็ทำแค่นี้อะค่ะ ทำเล็กๆน้อยๆโดยที่ไม่หายใจทิ้งนะคะ ทำอะไรให้เป็นประโยชน์ขึ้นมาแต่ละวันแต่ละวันนะคะ เราจะมีประโยชน์ ถ้าเราหายใจทิ้งมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะคะ นี่ค่ะ คนแก่แล้วเนี่ยทำอะไรก็อยากทำก็รีบทำซะ อย่ามัวรอเวลาว่าวันนั้นก็ได้วันนี้ก็รอไม่ต้องรอค่ะ ทำอะไรได้ก็ทำไปเถอะ ชีวิตมันสั้นนัก พี่อ้อยก็รอวันเวลาทุกวันทุกลมหายใจไม่รู้วันไหน จะมาปะทะกับพี่บ้างอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะคะ มีอะไรก็แล้วแต่เราก็โอเค ทำใจให้สบายๆ ทานข้าวแล้วทานยาแล้วเรียบร้อยนะ มีความสุขอยู่ในดวงจิต ดวงใจของเรา หลายๆวันมาเนี่ยนะคะมีคนก็มาดูดวงนะปัญหา108 1,900นะคะ ดวงเนี่ยแม้ว่าจะดวงดีนะแต่ในช่วงนี้นะดวงเมืองไม่ดีทำยังไงก็ยังไม่ค่อยจะดีขึ้น ต้องทำใจนะคะคนเราเนี่ยอยู่รวมกันสังคมนะคะ เราดีคนเดียวได้ยังไงในเมื่อดวงเมืองไม่ดีเราก็ไม่ดีไปตามด้วยมันเป็นเรื่องธรรมดา การค้าขายอะไรต่างๆเงินทองก็ไม่วิ่ง มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องยอมรับกับมันนะคะ มันวิ่งเหมือนเมื่อก่อนใช่ค่ะเพราะดวงเมืองมันเป็นอย่างเงี้ยโควิดเนี่ยมัน stop มัน stop เราเอาไว้เลยนะคะทำอะไรก็ไม่ได้ อ้างโควิดอ้างโรคมันจะติดนู่นติดนี่ ทั้งที่ติดเนี่ยคนต่างประเทศเข้ามาทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆคนไทยจะเป็นนะมันติดมาจากคนต่างประเทศนั่นแหละ เนี่ยค่ะ จากเมืองจีนเมืองนอกเมืองอเมริกาอะไรต่างๆเนี่ยนู่นโซนยุโรปโซนเอเชียมีทั้งนั้นแต่เมืองไทยมันไม่ใช่นะคะเมืองไทยโคตรร้อนเลย โควิดเนี่ยมันกลัวความร้อน นะตอนเมษาไม่ใช่ตอนเมษาเดือนมีนาเนี่ยนะลุกขึ้นมาโอ้โหดวงอาทิตย์น่ะขึ้นมาตั้งแต่นู่นเลย พื้นดินเลยอ่ะ มองเห็นเลยดวงอาทิตย์ขึ้นมาตั้งแต่พื้นดินเลยมองเห็นเลย สว่างจ้าเลยแดดร้อนเปรี้ยงมาตั้งแต่7 โมงอะค่ะ7 โมงนี่แดดร้อนละลองคิดดูเถอะ แล้วมันจะอยู่ไหมเนี่ยโควิด ตายตั้งแต่เกิดแล้วตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ แล้วก็ประวิงเวลาประยุทธ์เอ้ยนะคนมันจะตายอยู่แล้วนะ เปิดให้คนเขาค้าขายไปเถอะ อย่ามัวแต่อะไรอะไรนักเลยนะ ค้าขายก็ไม่ค่อยได้เปิดเสียทีเถอะ โควิดมันตายไปแล้วนะ ชีวิตคนเราอะนะ มันก็ต้องดำเนินไปดิ้นรนกันไปนะคะ มีสุขมีทุกข์คละเคล้ากันไปต้องอดทนต้องยอมรับกับมัน นะคะ เนี่ยค่ะ วันๆไม่มีอะไรค่ะอยู่กับต้นอ้อยค่ะ เนี่ย ต้นอ้อยที่สวยมากเลยดูสิ นี่ค่ะยืนต้น สวยมากเลย สวยจริงๆเดี๋ยวก็ตัดค่ะเนี่ยวันนี้จะตัด2ต้นนี้ค่ะ ต้ม กินแทนยานะคะต้นอ้อยเนี่ยนะคะนี่ นี่อีกกอหนึ่งนะคะเยอะมากเลยค่ะแล้วสวยต้นเปราสวยตรงเดี้ยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้เอาใบแก่ออกนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วต้นมันจะงามลำต้นก็จะใหญ่สมบูรณ์ค่ะ นะคะต้องดูแลเขา ต้องดูแลอ้อยนะคะ อ้อยจะปล่อยให้มันขี้เหร่ไม่ได้หรอก ต้องสวยเสมอ แม้กระทั่งคนชื่ออ้อยก็ต้องสวย ปล่อยไม่ได้ค่ะ เนี่ยนะคะนี่อันนี้อีกกอหนึ่งนะคะและนี่อีกกอหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ได้ตัดแล้วค่ะ ตัดทุกวันค่ะต้มทุกวันค่ะใครไม่มีก็มาเอานะคะใครอยากหายนะเป็นโรคเบาหวานมาเลยมาเลยนะคะ เบาหวานมาเลยมาเลยหายแน่นอน ขยันต้มหายเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว เนี่ยโนดต้นนั้นเฉาเหวยเนี่ยค่ะแก้ความดันนะคะเนี่ยค่ะปลูกเอาไว้ค่ะนะ นี่ค่ะชีวิต ดีจริงๆ <laughs> สุดยอดเลย
เนี่ยความดันสูงนะผมกินเข้าผิดทาง
ใครดันสูงนะกินได้ไอ้ต้นนั้นเฉาเหวยเนี่ยดันต่ำเลย
กิน กิน7 วัน ต้องหยุด
ต้นนั้นเฉวยเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะคะแก้ความดันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะเซลฟี่ได้ตอนนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะเซลฟี่ที่บ้านนะคะนี่บ้านสุขคุ้มค่ะบ้านพี่อ้อยเองนะคะ นี่ค่ะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆที่รักนะวันนี้อารัมภบทมาแบบไร้สาระแต่ก็มีสาระอยู่ในตัวนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ